สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์นะครับรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผมสำหรับผมลงในวันแรกนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันที่24นะครับผมเขียนวันที่ผิดนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับผมลงวันแรกนะครับพี่ๆนะครับเข้าแค่ตัวเด่น0ในรอบ VIP นะครับเนาะในรอบปกตินี้หลุดไปเลยนะครับพี่ๆเน้นไปที่18ก็ออก38นะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันแรกนะครับก็เดี๋ยวลองดูสักอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะนะครับลองดูสักอาทิตย์หนึ่งก็จะมีวันนี้เนาะคืนวันนี้คืนวันพุธคืนวันพฤหัสนะครับเดี๋ยวก็จะลองดูนะครับว่าแนวทางจะเดินดีหรือว่าหลุดนะครับถ้าหลุดก็ต้องหยุดพักนะครับพี่ๆเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้แอดลองด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับแนวทางเนาะของวันที่24เมื่อวานนี้ก็มาแค่เด่น0เนาะในรอบ VIP นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้คืนวันนี้นะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะสอยดาวตกหรือเปล่านะครับเมื่อคืนนี้ไม้ไม่ถึงนะครับ <laughs> ไม้ไม่ถึงดาวนะครับผม เลยสอยไม่ตกนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันใหม่นะครับพี่ๆสำหรับตัวเด่นนะครับในคืนนี้นะครับดาวโจนส์นะครับผม ตัวเด่น นะครับผมให้ไปที่4นะครับแล้วก็3นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับใครชอบวิ่งชอบลูดผมให้ไปที่3นะครับหรือใครไม่ชอบ3ก็ลองพิจารณา4ได้นะครับผม สำหรับเด่น4นะครับเด่น4ก็จะมีนะครับพี่ๆเด่น4ก็จะมี41 45 46 49 31 35 37แล้วก็39นะครับผมตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในที่4 3นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับผม นี้ตัวเด่นนะครับเด่น4กับ3นะครับ ตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็จะมีในที่ 45 นะครับ 41 37 แล้วก็ 39 นะครับพี่ๆ41 45 37 39 นะครับตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ เด่นนะครับเด่นในรอบนะครับหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแล้วก็ VIP นะครับผมก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับส่วนเลข3ตัวนะครับพี่ๆ เลข3ตัวหลักร้อยผมให้ไปที่1นะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่1ก็จะเป็นในที่1 4 5 1 3 7นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับตัวเลข สำหรับผลนะครับเนาะเดี๋ยวรอผลนะครับอันนี้ รอบปกติ อันนี้ VIP นะครับผม ก็รอลุ้นนะครับสำหรับ พรุ่งนี้นะครับผมว่าจะสอยดาวตกหรือเปล่าหรือว่าคนหรือว่าแอดจะตกนะครับพี่ๆเนาะนะครับหรือว่าแอดจะตกนะครับผมก็ก่อนทิ้งท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะครับผมที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับที่ อยากให้ค่ากาแฟกับค่าขนมแอดนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลงไปในที่ ID Line นะครับผม อันนี้ก็คือ ID Line ของผมนะครับ082เนาะ209 1054นะครับผมอันนี้คือ ID นะครับผม ID Line นะครับ นี่เลยนะครับเพราะว่า ผมไม่อยากลงหมายเลขบัญชีนะครับก็คือ ลง ID Line นะครับแล้วก็แอดไลน์มาหานะครับแอดหลองนะครับก็เดี๋ยวผมจะตอบรับนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดเนาะที่จะให้ค่าขนมนะครับก็ผมเห็นคอมเมนต์อยู่นะครับเนาะจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมเนาะอาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อยากให้ค่ากาแฟกับค่าขนมแอดนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคืนนี้ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้สอยดาว ตกนะครับผมสำหรับคืนนี้สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ